ดอกสเลเตนะครับ ช่วงฤดูหนาวเขาก็ออกดอกสวยงามมากๆเลย นี่ก็เป็นว่านมงคลนะครับ ดอกสเลเต ลักษณะดอกของเขาก็จะเป็นสีขาว แล้วก็มีเกสรนะครับ เกสรของเขาก็กลิ่นหอม ดูดอกตูมเขานะครับ นี่เขาจะบานทั้งวันเลยนะครับ ดอกเขาจะบานทั้งวันเลย กลิ่นหอม นี่ก็จะเป็นดอกสเลเตบ้านนะครับ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นเหมือนเป็นใบเดี่ยวนะครับ ผลัดใบ ลำต้นของเขาก็จะยาวนะครับ ยาว เหง้าเขาก็จะเป็นลักษณะเป็นหน่อนะครับ เป็นหน่อเหมือนหน่อข่า ก็นิยมปลูกไว้บริเวณบ้านนะครับ เพราะว่าลักษณะเขาก็ดอกเขาก็จะสวยมีกลิ่นหอม ก็ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะชอบเด็ดดอกเขาไว้ในสอดไว้ในหู ก็รู้สึกว่าจะสวยงาม นี้ดอกที่เขาร่วงโรยแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดอกที่ร่วงโรยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเหี่ยวแห้ง นี่ก็จะมีเยอะมากๆเลยนะครับ การขยายพันธุ์ก็ขยายพันธุ์ด้วยหน่อนะครับ นี่ก็จะเป็นหน่อของเขานะครับ หน่ออ่อนเขา เพื่อนๆก็นี่ครับ นี่ก็จะเป็นหน่อของเขา ดอกสเลเต ดูดอกเขาอีกทีหนึ่งนะครับ สวยงามมากๆเลย มาดูช่อดอกไอ้กำลัง จะบานนะครับ กำลังเบ่งบานออกมาเขาจะเป็นรูปทรง ตูมๆอย่างนี้นะครับ ก็ ใช้เวลาประมาณ 4-5 วันเขาก็จะ ไอ หลอดยอดดอกเขาก็จะออกมานะครับ นี่ก็พร้อมที่จะออกดอก ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมให้กำลังใจบ่าวโช้ย channel นะครับ ช่วงนี้ก็จะห่างหายจากการทำคลิปเนาะ ก็ ปีใหม่ก็บ่าวโช้ยก็จะกลับบ้านนะครับ ก็ จะ นำมันไอวิดีโอดีๆที่ทางบ้านทางอีสานเรา มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ